สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อ้นศิลปะสิพามาเบิ่งต้นไม้มะพร้าวบอนไซพี่น้องเด้อนี่ครับ รากอย่างสวยงามพี่น้อง นี่ครับต่อหลอดพี่น้องต่อหลอดรากพี่น้องนี่ครับ อันนี้ต่อดินเหนียวใส่ถุงพลาสติก นี่ครับ หลอดผม น้อยโพดเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็เลยเดี๋ยวเอาดินเหนียว มาห่อตุ่มใส่กับถุงพลาสติกเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ารากนี่มันสั้นพี่น้องมันจะเลี้ยงเอาใหม่ เสียดายสิปาดทิ้งก็เสียดายนี่ครับพอรากเขาติดแล้วผมสิไหลลงนี่เด้อพี่น้องเด้อไหลลงหูเด้อพี่น้องเด้อ นี่ไหลลงนี่พี่น้องนะครับ ผมก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังหลายพี่น้องเด้อเพราะว่าต้นก่อนหน้านั้น ช้ำตายพี่น้องช็อกตายเลย ผม ผมไปลอก ลอกเปียกออกแล้วก็ หมุนหน้าหมุนหลังหมุนหลายทรงแรงพี่น้องจนต้นไม้ช้ำพี่น้องแล้วก็ผมได้กรีดใบออกหลายแรงพี่น้องพี่น้องต้นนี้ผมบ่กรีดเด้อพี่น้องเด้อนี่ปล่อยไว้ก่อนพี่น้องเพราะว่าต้นไม้ บอนไซต้นนี้เคยอยู่ในน้ำมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อเคยเลี้ยงแบบน้ำพี่น้องเด้อบ่ได้เลี้ยงดินเด้อนี่ครับ อันนี้ก็สิมาเปลี่ยนใส่กระถางถางเก่านั่นล่ะ แล้วก็มาเลี้ยงใส่ดินเบิ่งพี่น้องนี่ครับว่าเขาสิปรับสภาพได้บ่บัดนี้ มื้อนี้คือบ่ให้ต้นไม้บวบช้ำแรงนะมื้อนี้เด้อ นี่ผมหมุนประมาณ สองสาม เที่ยได้ทรงนะพี่น้องนะครับ ทรงตามใจมักเจ้าของคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนั้นไปหมุนคักโพดหมุนแบบ หมุนหมุนแบบขนาดเลยพี่น้องมื้อนั้นหมุนหมุนหมุนจนต้นไม้ซ้ำเบิดเลยมื้อนั้นหมุน หมุนบ่พอมากรีด กรีดเปิดใบออกมั่วซั่วเบิดเลยมื้อนั้นครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะพี่น้องเนาะนี่ครับลองถูกลองผิดพี่น้อง ต้นนี้จักสิสำเร็จบ่สำเร็จดอกพี่น้อง อันนี้ก็คือการทดลองนะพี่น้องเนาะนี่ ผมก็บ่ได้ปอกเปียกพี่น้องนะปล่อยปล่อยแบบนี้ก่อน ให้เขาพักฟื้นก่อนจั่งว่ากันใหม่พี่น้อง ยังคิดเสียดายต้นอยู่พี่น้อง สร้างมัน คือประสบการณ์นะพี่น้องเนาะ นี่ครับ หลอดนี่ก็หลอดซื้อมาน้อยโพดพี่น้องรากใหญ่กว่าหลอด หลอดนี่อ้วนขนาดเลยโอ้ยรากนี่อ้วนขนาดพี่น้องราก ผมเอาดินเหนียวเชื่อม เชื่อมมาใส่นี่เลย นี่ พอติดแล้ว พอรากเขาเริ่มไหลไหลยาวแล้วเราก็ไหลใส่นี่เลยพี่น้องนี่ กระถางกระถางเก่าเด้อพี่น้องเด้อกระถางคุกระแป๋งเฮานี่แหละคุกระแป๋งพลาสติกเฮานี่แหละ กระป๋องกระแป๋ง นะครับ นี่ เอาไว้แต่เบิ่งเล่นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเล่นยามเลิกงานพี่น้องนี่ครับ เคยอยู่ในน้ำมาก่อนเด้อต้นนี้พี่น้อง นี่ เพื่อนเขาเรียบร้อยแล้วเพื่อนเขาเพื่อนคู่ใจเขาเรียบร้อยแล้วไปแล้วไปดีแล้ว เหลือต้นนี้แล้วบัด